ถ้ามีงานบุญงานแต่งหรืองานต่างๆ ชาวมุสลิมในโซนแถวๆภาคใต้ จะนิยมอาหารชนิดหนึ่งที่มีชื่อว่า ข้าวคลุกกะทะ หรือภาษาถิ่นใต้จะพูดว่า ข้าวคลักทะ วันนี้เที่ยวละไมในบ้านเรา ขอพาทุกคนมาทำความรู้จักกับเมนูนี้ ว่ารสชาติของมันจะแสบดาก และเด็ดติ่งริดสีดวงขนาดไหน รวมถึงว่าเหตุใด เขาถึงทำเมนูชนิดนี้กัน แท้จริงแล้วเมนูนี้ไม่ได้มีความซับซ้อน ซ่อนเงื่อน เพื่อนทรยศแต่ประการใด เป็นเมนูง่ายๆ แค่เอาข้าวมาผัดกับแกงที่ทำในงานสำหรับเลี้ยงแขก คลุกเคล้าให้เข้ากัน อันนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้น พร้อมให้ทุกท่านได้กระซวกในทันที ซึ่งจริงๆ แล้วเมนูนี้สมัยก่อน คนในครัว พ่อครัว แม่ครัวที่มาช่วยงาน เขาจะทำเมนูนี้เพื่อกินรองท้องและเลี้ยงคนในครัวเท่านั้นเอง รวมถึงได้ชิมรสชาติของอาหารไปในตัว จนหลายๆ คนที่กินรู้สึกติดใจในรสชาติของเจ้าเมนูนี้ แล้วได้นำไปทำกินกันต่อๆ ทุกงาน เพราะมันมีความอร่อยถึงเครื่องตรงก้นกระทะ กินกันไปกินกันมา แทบจะกลายเป็นวัฒนธรรมไปเลยทีเดียว จนบอกเลยว่าบางงานเนี่ยลูกเด็กเล็กแดงถือกะลามารออยู่เต็มรอบกระทะเลยทีเดียว เพื่อมากินเจ้าเมนูข้าวคลุกกะทะ และเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่ง ถ้าให้อร่อยต้องกินกับกะลาที่ขูดเปลือกเกลื่อนอยู่ในงานนั่นแหละ มันถึงจะสุดยอดอายิโนะโมะโต๊ะ สุดท้ายถ้าเพื่อนๆ หรือพื้นที่ในบ้านไหนมีแบบนี้ ก็คอมเมนต์พูดคุยกันบ้างนะครับ สำหรับวันนี้เที่ยวละไมในบ้านเรา ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ